สวัสดีครับผมเซเกตครับ ผมเพิ่งล้างรถเสร็จครับ นะยังเหงื่อเปียกอยู่เลย ผมใช้น้ำแค่2ถังประมาณ10ลิตรนะครับ2ถังแล้วก็ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงในการล้างรถ Isuzu 4ประตูก็ใหญ่นะคันใหญ่สะอาดเอี่ยมเรียบร้อยเลย และ น้ำยาที่ผมใช้ผสมคืออะไรรู้ไหมฮะ ตัวนี้ Car Wash ครับ สามารถล้างรถได้200คันครับเพราะว่าผสมแค่1ฝาเนี่ยคือ5มิลลิลิตรนะครับในน้ำ4ลิตร น้ำ4ลิตร1ถังนะอีกถังนึงก็ประมาณ6ลิตรผมใช้น้ำแค่2ถังนี้ในการล้างรถ1คันเพราะฉะนั้น1ลิตร จะล้างรถได้ประมาณ200คันครับ ได้200คันเลยนะ ไม่น้อยเลยนะครับ เฉลี่ยแล้ว คันละ1บาทเศษ1บาทกว่าเองถูกมากเลย แล้วก็ที่สำคัญคือประหยัดน้ำและประหยัดเวลามาก แล้วก็เราออกกำลังกายไปด้วยใช้เวลาเร็วที่สำคัญมากๆเลยตัวนี้เนี่ยไม่มีส่วนผสมของ สารที่กัดสีรถ อันนี้ confirm นะครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของ Amway ทุกชนิดเนี่ยสามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติแม้แต่ขวดนะครับ พลาสติกสามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ อย่าลืมครับของใช้ประจำบ้านอีกหนึ่งตัว ช่วงโควิดระบาด ที่คุณ ขาดไม่ได้ ผลิตภัณฑ์ล้างรถ Car Wash ของ Amway ครับ คุณต้องมี สวัสดีครับ ยังไม่จบนะครับ ชมกันต่อเลย โอเค อ่ะ ถึงไหนแล้วเมื่อกี้ แน่นอนวันนี้ผลิตภัณฑ์ วิธีการผสมนะครับน้ำเปล่า4ลิตรในถังสีชมพูนะครับ ต่อน้ำยาคาร์วอช1ฝาใช้แค่นี้ครับ เห็นไหมฮะแล้วก็คนให้เข้ากันแค่นี้เอง ง่ายมากเลยนี่ฮะคาร์วอช เสร็จแล้ว ส่วนถังสีดำนั่นคือน้ำเปล่านะครับผมก็ใช้ผ้าผืนเล็กผืนนี้นะครับในการล้างรถและใช้น้ำแค่2ถังนี้ครับล้างรถ1คัน โอเค นี่คือผมล้างเสร็จแล้วนะครับ ใช้ระยะเวลาประมาณ 30 นาที รวมทั้งเก็บรายละเอียดด้วยนะครับ ก็ถือว่าได้ในระดับที่เวลาจำกัด แล้วก็ที่สำคัญคือปริมาณน้ำผมใช้แค่2ถัง คือประมาณ 10 ลิตรนะ ทั้งหมดเนี้ย 10 ลิตรบวกนิดหน่อย ถังนี้เป็นถังน้ำเปล่านึกออกไหมครับ เป็นถังน้ำยา ที่ใส่คาร์วอชลงไป1ฝาเมื่อกี้ ใช้แค่นี้เอง รถ1คัน สบายๆ ล้างได้ด้วยตัวเองครับ ง่ายมาก แล้วก็อาจจะเหงื่อตกบ้างนิดหน่อยเพราะอากาศมันร้อน <laughs> โอเคครับ นี่ประหยัดมากเลย อันนี้สามารถที่จะล้างรถได้ขวดนี้นะครับ 200 คัน สะอาดสบายๆเลย คุณต้องใช้มัน ในช่วงที่โควิดระบาด บอกให้เลย โอเคไหม